อังเก้ ปอสเตโคกู เซ็งสเปอร์นำก่อนแต่แพ้วูฟ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปครับฝากพี่น้องทุกคนทุกท่านกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องน้อยๆของเฮานำครับ อังเก้ ปอสเตโคกูผู้จัดการทีมสเปอร์ระบุเป็นเรื่องทำใจยอมรับได้ยากหลังไก่เดือยทองพ่ายต่อวูฟสองต่อหนึ่งจากสองประตูในช่วงทดเวลาของทีมเจ้าบ้านในการฟาดแข่งศึกพรีเมียร์ลีกที่สนามโบลินิวกราว เมื่อวันเสาร์ที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมาสเปอร์เสียสถิติแพ้ในเกมลีกสองนัดติดต่อกันโดยนัดก่อนพวกเขาเสียท่าข้าวรั่งให้กับเชลซีสี่ต่อหนึ่ง ทั้งๆที่ออกนำเร็ว แต่เหลือนักเตะแค่เก้ารายเท่านั้น ขณะที่เกมบุกไม่เยือนหมาป่าที่เมืองกรุงขึ้นนำตั้งแต่นาทีที่สามจากประตูของเบรนแนนจอห์นสันแต่สุดท้ายเป็นฝ่ายพ่ายไปเนื่องจากวูฟได้สองประตูในช่วงทดเวลาบาดเจ็บจากปาโบซาลาเวียและมาริโอเลมินา หลังเกมปอสเตโคกูให้สัมภาษณ์ว่า เกมที่นี่ยากเสมอวูฟเป็นทีมที่แข็งแกร่งและวิ่งตะบึงตั้งแต่ต้นจนจบมันเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ที่เฮามีนักเตะหลายรายบ่ได้ลงสนามพวกเขาได้สองประตูที่ดีแต่มันเป็นเรื่องยากที่จะยอมรับวูฟเป็นทีมที่เอาชนะได้ยากและพวกเขาบุกใส่เฮาเฮามีเกมที่ดีในครึ่งแรกเฮาได้ประตูเร็วและเล่นได้อย่างรัดกุมเฮามีโอกาสและเฮาน่าจะคว้ามันได้แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องที่น่าผิดหวังที่เฮาเสียประตูในช่วงท้ายและต้องยกเครดิตให้วูฟด้วยที่พวกเขาบุกใส่เฮาและได้สองประตูที่ดีผมบ่คิดถามคำถามถึงความทุ่มเทและความพยายามของนักเตะเฮาครึ่งหลังเฮาเล่นได้ดีขึ้นแต่เฮาขาดความไหลลื่น ในกรณีเกมนี้ที่ขาดเจมส์แมดิสันที่บาดเจ็บกับปอสเตโคกูก็กล่าวถึงประเด็นนี้เช่นเดียวกันครับว่าเกมจะยังเป็นเหมือนเดิมสิบเอ็ดคนซ้ำกันเฮาต้องเล่นในสไตล์ของเฮาต่อไปและโอกาสของเฮาจะมาถึง ปอสเตโคกูให้สัมภาษณ์หลังเกมที่คราทาแพ้ให้กับวูฟแฮมตันนะครับในคืนวันเสาร์ ที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมาพี่น้องมีความคิดเห็นว่าจังไดครับคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ครับสุดท้ายก่อนจบคลิปครับฝากพี่น้องทุกท่านทุกคนครับที่ผ่านเข้ามารับชมครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์เช่นเคยครับเชียร์กีฬาเบิ่งกีฬารับรู้รับฟังข่าวสารเรื่องราวในวงการกีฬาแบบพี่แบบน้องไปพร้อมกันครับ ขอบคุณทุกท่านที่ผ่านเข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ